ทีแรกอ่ะ นั่นแหละเขาฟังทางลัดเขาฟังกายปัจจุบันจิตปัจจุบัน ได้โสดา วันละองค์ละองค์ละองค์ละอรหันต์ ตัวอย่าง บริวารของโมคคัลลาสารีบุตรนะ500ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้านั่งอาสนะเดียว แต่พระโสดาทำไมตกค้าง พระโมคคัลลาตกค้าง7 วัน พระสารีบุตรตกค้างอยู่กึ่งเดือน ไอ้บริวารน่ะทำไมเป็นอรหันต์ไปหมดละ500น่ะ แต่พวกไปทีหลังนี่เป็นสาวกเบื้องซ้ายเป็นสาวกเบื้องขวาแน่ โสดาน่ะช้ากว่าปุถุชนก็มี ปุถุชนช้ากว่าพระโสดาก็มีมันเอาแน่ไม่ได้บางองค์นั่นน่ะ ปฏิบัติอยู่ในป่าน่ะ นมนานอยู่ในถ้ำ ไม่รับนิมนต์ใคร ปฏิบัติวันวันหนึ่งก็เห็นคนครั้งเดียวบิณฑบาตครั้งเดียวฉันหนเดียวอยู่ในถ้ำไม่ได้อะไร ได้แต่ความสงบอยู่เอง ต่อเมื่อมหากษัตริย์ต้องการ จะ ทรงศีล ใช่พระคนมณิมนต์เขียนฉลากติดหัวไว้ มากราบว่า มาทำไมอุบาสิกามาทำไม มานิมนต์ไปรับบาตรมหากษัตริย์พวกนี้ ถ้าไม่ไปก็ถูกตัดคอซะด้วยเราไม่รับอ่ะ มันไม่ตายจะแม่มันนี่กุมารในท้องก็จะตายนี่ เลยรับ ครั้งเดียวแหละ เช้ามาก็ไปรับบาตร ในท้องพระโรง มหากษัตริย์ก็ฉลาด ถวายแล้วก็บฉันแล้วคอยโยนซะก่อนโยนเสวยสักกระขาซะก่อนนะ นั่งดูอยู่นั่นน่ะ นั่งดูคนวุ่นวิ่นวุ่นวิ่นอยู่นะแหมเหมือนสังขารนะเกิดดับจริงๆ ปูปับปูปับตัด อาสวะสี่ได้กามาสวะภวาสวะทิฏฐาสวะอวิชชาสวะสัญญาจิตตัดได้อนุสัยเจตตัดได้โอ้ไปกัดทุในท้องโรงน่ะ องค์อื่นก็ไม่เหมือนอย่างนั้นนะองค์นี้แตกเพื่อนนะกัดเสาในท้องพระโรง ปฏิบัติอยู่ในป่าในถ้ำไม่ได้กัดทะลุก็มี นี่ บางองค์นั่นน่ะ พระอรหันต์ อยู่ในวัดองค์เดียว พระภิกษุไปธุระหมดพระธรรมเนรไปหมดนะโจร500ก็ปล้นที่ไหนไม่รู้ ไปปล้นในวัดที่เถอะ เอาคนละ500 500เนี่ย เอาไปคนละ500ยังอยู่ มาก สมบัติมากวัดนั่นน่ะสมบัติน่ะ ตั้งร้อยล้านพันล้านนั่นน่ะ แน่โจรก็มุ่งมาอย่างนั้นแหละไปถึงพระอรหันต์ท่านก็ฉลาดนะ อุบาสกมาอะไรกันมากเล่า น้ำอาบอยู่โน่นน้ำใช้อยู่นี่อาหารอยู่นั่นน่ะ ไม่มีลูกศิษย์จะทำอาหารให้ทำเอาเองเถอะ ทำเอาเอง อาบน้ำ ได้ใช้อาหารแล้วก็ มานั่ง พระองค์ฉลาดต้อนรับใน ปฏิสถานในอามิสแล้วก็เอาธรรมะปฏิสถาน เล่ามนุษยธรรมให้ฟังเทวธรรมพรหมธรรมโลกธรรมให้ฟังเอ๊ะพวกผม จะขอบวชด้วยได้ไหมล่ะไม่พ้นแล้ว อาวุธจะทำไงเอาไปถวาย พระเจดีย์ซะถวายธรรมะในวัดซะ เอาอาวุธไปเพิ่มมาอีก500หลอ พอบวชแล้วก็เป็นบริวารพระอรหันต์อย่างนี้ ถ้าอยู่องค์เดียวบิณฑบาตได้บาทเดียว พระอรหันต์500บิณฑบาตมาพระมหาเถระไม่ต้องไปบิณฑบาตลูกศิษย์บิณฑบาตมา500บาทเราทำไม่ไหวนี่อติเรกโล อติเรกลาภแบบมันเกิดอย่างนี้เกิดด้วยหมู่มาก ทีนี้มีบางองค์อ่ะพอเดินในป่าเนี่ยเท่าไรเท่าไรมันก็ไม่หาย มันก็ยังมีอยู่แล้วสังโยชน์ก็มีอยู่อาสวะก็มีอยู่อนุสัยก็มีอยู่ โจร500เดินไปเข้าไป โอ้อุบาสกมาอะไรกันมากเรา โจรปากไวบอกว่าจะมาฆ่าท่านสิพรุ่งนี้จะค่อยฆ่าเถอะ ใครจะเป็นพยานให้พระพุทธเจ้าเราอ๋อถ้าเอาพยานหรือ เอาพยานนะ เราถือสัจจะบารมี เอาหินไปเราวางไว้ก้อนหนึ่งโอ้ยก้อนเดียวไม่พอเอามาอีกสองก้อนนะ ยกขาขึ้นพาดแล้วก็แบกขึ้นทุบขาโป๊ะ หนึ่งแล้วนะ เอาขาสองขึ้นโป๊ะเอายังอ่ะพยานอ่ะโจรทรอยพระนี่ไม่รู้จักเจ็บจักปวดเนี่ย ทำไมทำได้อ่ะ ยืนเฝ้ากันอยู่นั่นน่ะ พอเช้ามาฆ่าได้แล้วโจร โอ้พวกผมฆ่าไม่ได้หรอก ฆ่าไม่ได้จะไงว่าจะฆ่าก็ฆ่าซะสิ ฆ่าไม่ได้จะทำไงพวกผมจะบวชด้วยเองล่ะ บวชได้ที่ ขาหักกันแล้วเป็นอุปัชฌาย์ของโจรได้ พระขาหักแล้วเป็นอรหันต์ขามันหักแต่พระบ้าไม่หัก เลยสอนโจรให้เป็นภิกษุ500ได้ขาหักแล้วไม่ต้องบิณฑบาตถ้าอยู่องค์เดียวบิณฑบาตได้บาทเดียวโจร500บิณฑบาตไปเลี้ยงอุปัชฌาย์ขาหักก็500 บาทนั่นแน่ ชิเลนะโภคสัมปทาไหลมาเทมา พระอรหันต์ขาหักก็มี ขาดีต้องบิณฑบาตเลี้ยงขาหัก <laughs> นี่มีตัวอย่างอย่างนี้ อดีตแล้วมีอย่างนี้ปัจจุบันนี้มันก็มีเหมือนกันแหละ ที่ บางทีพระท่านเรียน อภิธรรมปิฎกจบแล้วไปแสดงให้อุบาสิกา ฟังได้บรรลุพระโสดา เจ้าของก็ยังไม่ได้บรรลุพระโสดา ทีนี้ ย้ายไปแสดง ที่องค์อื่นอีก เกวียน500เขามา พระพุทธเจ้าจะไปไหนไปอโศการามโอ้อย่าไปองค์เดียวเลยไปกับผู้เกวียน500นี่เถอะ ไปกับผู้เกวียน500เขาจะไปถวายบิณฑบาตมันต้องบิณฑบาตไกล ผู้เกวียนพักไหนเขาก็ถวายที่นั่น พอไปถึงอโศการาม พวกเศรษฐี500นั่น เขาขอฟังธรรม ก็แสดงอภิธรรมปิฎกกันแล้ว พวกนั้นได้บรรลุพระโสดา500อีกเจ้าของไปก็ไปเรียนกับพระอรหันต์อีกเรียน วินัยปิฎกสุตตปิฎกพอจบแล้วทำความเพียร แผ่นดินไหวพระสงฆ์หมู่ใหญ่สิโกก็เรียกว่าใครไปรายงานว่าผมเองนะครับ พระนาคเสนมาหรือมาแล้วไปแสดงธรรมเมืองยมโลกเนี่ย พระพี่เลี้ยงไป 80,000 องค์ เมื่อมหากษัตริย์นิมนต์ไปฉันนะฉันด้วยกัน 80,000 องค์แสดงในองค์เดียว ต้องพระนาคเสนแสดงพญาวิรินถึงจะออกบวช นะพญาวิรินออกบวชนะ พระยุคนั้นมีตั้ง10 โกฏนะอยู่ป่าไม่อยู่วัดเลย อย่างนั้นแหละทำศาสนาให้เจริญนะพระนาคเสนกับพญาวิรินเนี่ย ทำยุคสุดท้ายนี่ เรามาบัดนี้จะมีใครอ่ะมาถึงพระพุทธก็เห็นตัวยังอยู่ พระมาลัยกันยังอยู่ไม่เห็นตัวเห็นแต่พวกเรือบินไปทางอากาศอ่ะพระมาลัยอ่ะไปทางอากาศอ่ะอภิญญาหกอ่ะ มาเถพระพุทธก็อยู่ในน้ำนู่น มานานขึ้นมาทีหนึ่งมาช่วย อธรรมโศกราช ถวาย ทำพระเจดีย์ 84,000 นั่นนะ มาถวายอยู่7 วัน 7 เดือน 7 ปี ถวายมารักษางานให้ เดี๋ยวนี้ใครก็ไม่เห็นมาเห็นพระพุทธได้อ่านแต่ตำรา มาเห็นพระมาลัยอ่านแต่ตำรา สวดแล้วก็มาลัย ตามตำราเองแต่ว่าพระอรหันต์ท่านเห็นกันอยู่ ไปไหนท่านก็รู้ไปยมโลกก็รู้ไปสวรรค์เทวโลกพรหมโลกก็รู้ นี่ มามนุษย์โลกนี่มาพบ คนใจบุญทำทาน ทำบุญ ฟังเทศ ชาดก13 กันตั้งแต่พัสพร ไปถึงนครกัน แล้วก็มาถึงปฐมสมโพธินี่ นางผุสดีก็มาเป็นสีหามายา นางมัททีก็มาเป็นพิมพา เวสสันดรก็มากัดสลู ในองค์นี้เอง พ่อชาลีก็มาเป็นราหุล นางกันหาก็มาเป็นอุบลนาเทรีภิกขุณีเป็นอุปชาภิกขุณีได้ นี่ ท่านรุ่นเก่าแล้วหกกษัตริย์เราทำไปแล้วหกกษัตริย์พวกเรานี่ตาก็เป็นกษัตริย์หนึ่งหูก็เป็นกษัตริย์หนึ่งหูกษัตริย์หนึ่งจมูกลิ้นกายใจ หกกษัตริย์นี่ กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่ถ้ายังมีกิเลสอาศัยเกิดอยู่ 12เนี่ย12อายตนะเนี่ยภายนอก6ภายใน6เนี่ย มันยังเป็นรับ นิวรณ์รับสัญญารับอนุสัยอยู่ มันไม่ได้กัดทะลุมันต้องละจาคะสัญญาให้หมด อาสวะก็จาคะให้หมด สัญญาก็จาคะให้หมด อนุสัยก็จาคะให้หมดจาโควิสักโคสักโยนิโรโทนี่แหละเป็นปฏิบัติบูชาเพราะฉะนั้นอย่าไปพะวงว่า ให้ผมมีเงินก่อนครับ มีเงินตั้งร้อยล้านพันล้านนึงจะไปสร้างโน่นสร้างนี่ไปบูชาโน่นบูชานี่ ปฏิบัติทุกลมหายใจเข้าออกมันก็ได้นี่นะไม่ต้องหาเงินหาทองอะไรไม่ว่าภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาแต่อย่าทิ้งปัจจุบันเดินไปไหนก็ดูกายนี่ยืนที่ไหนก็ดูกายนี่ก่อนนั่งไหนก็กายนี่นอนอาบน้ำห่มผ้าดื่มอาหารถ่ายมือไปคูดอ๋อกายนี่มีขี้มีเยี่ยวเว้ย แต่จิตไม่มีขี้มีเยี่ยวมันจึงไม่เกิดไม่ตายนี่มันมีผัสสะอาหารมันโดนเจอาหาร วิญญาณอาหารเท่านั้นเองมันจึงอยู่ได้กายนี่มันต้องอยู่ด้วยข้าวเจ้าข้าวเหนียวได้อาหารหวานข้าวมันกินอาหารหยาบขี้มันก็หยาบที่ ถ้ากายนี่มันกินอาหารหยาบ ขี้มันก็ไม่มีสิอันนี้มันกินอาหารหยาบนี่ก็ขี้มีสิ ถ้าไปเทวธรรมกินอาหารทิพย์ขี้ก็เป็นทิพย์เยี่ยวก็เป็นทิพย์ไปพรหมธรรมมันมีรูปฌานรูปฌานขี้มันก็เป็นรูปฌานอรูปฌานไปเยี่ยวก็เป็นรูปฌานรูปฌานไปนี่เป็นทิพย์ไปหมดทางมนุษย์สมบัติ ทางสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติเนี่ย โลกธาตุสมบัติก็มีพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ขอให้พี่น้องชาวพุทธทั้งหลายยินดีว่าชีวิตเรายังอยู่ในนี้ เราสามารถจะทำให้ถึงพระโสดาได้สกิทาคาได้อนาคาได้อรหันต์ได้ มนุษยธรรมมีอะไรกายกรรมสาวจีกรรมจิตสมาธิกุศลบททิพย์ กันมิจฉาทิฏฐิอกุศลบททิพย์ไม่ให้เข้ามาโจมตีในตาหูจมูกในกายใจนี่ เทวธรรมก็กันได้พรหมธรรมก็กันได้ ถึงพระโสดาตัดสมุจเฉทได้ ไม่ข้องเกี่ยวกับมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติพรหมสมบัติละเกี่ยวกับโลกธาตุสมบัติเพราะฉะนั้นให้เจริญอริยมรรคสี่จะผลสี่ ให้ไปดูนิโรธธรรมนิพพานธรรมไม่เกิดไม่ตายมันเหนือขันธ์สี่เหนือขันธ์ห้าเหนือขันธ์หนึ่งมันมีนามรูปมันมีแต่ศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์วิมุตติขันธ์วิมุตติญาณธนขันธ์รับรองมรรคผลนิพพานน่ะ รับรองอริยมรรคสี่และผลสี่ธรรมขันธ์นั่นเอง รับรองได้จึงไม่เกิดไม่ตายธรรมขันธ์ก็ไม่ตายอริยมรรคสี่ก็ไม่ตายอริยผลสี่ก็ไม่ตายเพราะฉะนั้นเชิญชวนไปดูแล้วไม่เสียค่าผ่านประตูหรอกเราอยู่ในโลกนี้ จะไปดูหนังก็เสียผ่านประตู นี่ จะไปไหนก็เสียผ่านประตูจะไปรถไฟก็เสียค่ารถไปรถยนต์ก็เสียค่ารถไปเรือบินก็เสียค่าเรือบิน ไปดูนิโรธธรรมนิพพานธรรมไม่ต้องเสียค่าผ่านประตูไม่เสียค่าภาษีอากรอะไรไม่ได้มีจริงหรือไม่มีจริงเราต้องประสบการณ์เราเองมนุษย์ธรรมประสบการณ์เราเอง เทวธรรมประสบการณ์เราเอง พรหมธรรมประสบการณ์เราเองโสดาก็ดีประสบการณ์เราเองอนาคาก็สกิทาคาก็ดีอนาคาก็ดีอรหันต์ก็ดีอริมักสีหรือพระสีต้องประสบการณ์เราเองเรานั่งอยู่นี่ประสบการณ์นี้เรานั่งอยู่นี่มันไม่มีบาปมีกรรมอะไรนี่กายกรรมไม่ได้ทำบาปวจีกรรมไม่ทำบาปมโนกรรมไม่ทำบาปสมาธิมันอยู่ที่กายปัจจุบันจิตปัจจุบันตาปัจจุบันหูปัจจุบันมันเป็นนิโรธในทางตาหูจมูกในกายใจ ถ้าว่าเป็นทหารมันก็เป็นโลกีซะ พอเข้าแถวมันเป็นนิโรธได้พอออกแถวมันเป็นปูที่กระด้งไปหมด ยุบยาบยุบยาบหมดเพราะฉะนั้นน่ะให้เจริญปัจจุบันเนี่ย ไปขี้ก็อย่าทิ้งไปเยี่ยวก็อย่าทิ้งกินข้าวกินน้ำอย่าทิ้ง มีธรรมะหาใจเข้าหาใจออกหลับอยู่ก็มีตื่นอยู่ก็มีเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนให้ไปดูโลกุตระดูนิโรธธรรมนิพพานธรรมด้วยประการฉนี้เอวัง
ขออภัยเจ้าค่ะได้มีผู้เขียนปัญหากราบเรียนถามหลวงปู่ค่ะข้อหนึ่ง ขอความกรุณาหลวงปู่สอนวิธีทำสมาธิตามแนวของหลวงปู่โดยย่อๆเจ้าค่ะ
กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามปัจจุบัน สมาธิกุศลบจิต มันกันมิจฉาทิฏฐิอกุศลบจิต มิจฉาทิฏฐิมากมี62มันไปจากมิจฉาทิฏฐิอกุศลบจิตนี่เอง มิจฉตาทิฏฐธรรมตาทิฏฐธรรมตานี่มันฝ่ายขาว นี่ ถ้าไม่ขึ้นต้นมนุษยธรรมซะก่อน สมาธิสมาธิวะซะก่อนนะ ไปไม่ถูกเทวธรรมพรหมธรรมโลกุตธรรมไปไม่ถูก จะไปต้องไปจากมนุษยธรรมสมาทิฏฐิปัจจุบัน สมาธิวะปัจจุบันนี่ เดินไปไหนมันก็มียืนที่ไหนก็มีนั่งนอนอาบน้ำห่มผ้าดื่มอาหารถ่ายมูถ่ายพูดมีเต็มตาหูจมูกลิ้นกายใจถึงจะทันเวลา ถึงจะแก้ มิจฉาทิฏฐิอกุศลเป็นจิตได้แก้จิตได้ก็แก้62ได้ ถ้าอย่างนั้นจิตอกุศลจิตเข้าโจมตีแล้วก็62เข้าโจมตีอีกไปไม่ไหวแล้ว ถ้าแต่ว่าโลกมันติดอยู่เนี่ย มันขาดปัจจุบันมันจะไปไม่ได้
เจ้าค่ะนมัสการขอบพระคุณเจ้าค่ะ ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ตอบนี้คือวิธีทำสมาธิตามแนวที่หลวง ปู่ปฏิบัติอยู่โดยย่อ ท่านผู้นี้ได้เขียนคำถามต่อไปบอกว่าวิธีเจริญปัญญาและจะคะหลวงปู่ทำยังไง
เขาบวชในโบสถ์ก็สอนอธิศีล อธิศีลมันอยู่ที่จิตอธิปัญญา อธิจิตสมาธิอยู่ที่จิตอธิปัญญาอยู่ที่จิตกัตสรู้แหละ ทุกเขจารังมีญาณเห็นทุกข์มีญาณเห็นสมุทัยมีญาณเห็นมรรคสัจมีญาณเห็นนิโรธสัจ ปัจจุบัน แบบอุปชาไทยสอนอยู่เนี่ยสงฆ์25 รูปเป็นพยาน มีทุกปีแต่ว่าเขาไม่ใช่ผิด พระเดินไปทำผิดเอง ออกจากประตูโบสถ์รั่ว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 โบสถ์พกรั่ว นั่นแหละ ถ้าไม่ได้เล่าหัวกัดทะลุศีล10ตั้งแต่ปัจจุบันนะอริยทรัพย์เจ็ดจบ กัดทะลุเลยศีล10นี่บรรพชาเพขาน่ะมันผ่านศีล5ศีล8ศีลอุโบสถศีล10ไปแล้วยังไม่ได้ สอนอธิศีลมีราจะเลิกอธิจิตอธิจิตก็คือสมาธิอยู่ที่จิตเองอธิศีลศีลอยู่ที่จิต มันอยู่ปัจจุบัน อธิจิตคือสมาธิอยู่ปัจจุบัน อธิปัญญาปัญญาอยู่ปัจจุบันปัญญาเห็นตาหูจมูกลิ้นกายใจเอง เห็นกายสงบเห็นจิตสงบเป็นสมถะ เห็นกายจิตเกิดดับเป็นวิปัสสนา นี่ ถ้าเห็นพร้อมหมด ทั้งทุกข์ทั้งสมุทัยทั้งมรรคสัจทั้งนิโรธอ่ะนี่เป็นอริยสัจโลกุตระ นี่มันเห็นที่นี่เห็นอยู่ที่นี่ไม่ได้เห็นอยู่ในใบลานในกระดาษ นี่ ต้องเอาว่าตั้งแต่วันบวชด้วยแน่เอาว่าแต่ในโบสถ์ด้วยแน่ <laughs> ไอ้เกิดอยู่แล้ว25 ปีละ มันไม่แจ้งหรอกไม่เห็นว่ากายอยู่ที่ไหนมันไม่ชัดจัดจิตอยู่ไหนไม่รู้ชัด เข้าไปในโบสถ์มันยัง ไปเอาพยานสงฆ์25 รูปอุปชาเป็นประธาน นั่นแหละจะเห็นว่ามนุษยธรรมมีจริง เทวธรรมมีจริง พรหมธรรมมีจริงโลกธรรมมีจริง ปฏิบัติจริงปฏิบัติจริงปฏิบัติปฏิเวทก็จริง โลกียธรรมก็จริงโลกธรรมก็จริงเห็นจริงทางธรรมะถึงจะเข้าไปหาพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ได้ มันอยู่ที่จิตเนี่ย อริยมรรคสี่ก็อยู่ที่จิตอริยผลสี่ก็อยู่ที่จิตนั่นแหละ ไปหาที่อื่นไม่พบว่า ถ้ามีญาณอดีตแล้วก็ยิ่งชัดดี 5,000 ปีเราทำงานมาแล้วเพราะอะไร เพราะมันยังเกิดยังตาย มาปัจจุบันนี้ อายุ ตั้ง32 ปีแล้ว มันจะสามารถแสดงอริยสัจได้ <laughs> นี่ รู้คณะเดียวมันตลอดหมด อริยสัจอ่ะ นั่งอิริยาบถเดียวก็รู้ลืมตารู้ไม่ใช่หลับตารู้ รู้ทางเห็นตา ตาเห็น ตาลืมตานี่แหละอ๋ออริยสัจนี่มันเกิดที่จิตนี่เอง มันดับไปที่จิตได้เองสมุทัยก็ดับที่จิตได้เองทุกขสัจก็ดับที่จิตได้เองมรรคสัจก็ดับที่จิตได้เอง นิโรธสัจมันอยู่ที่จิตเองมันเหนือนามในรูปอยู่ที่นี่เองนะ พระโสดาเห็นไม่หมดสกิทาคาก็หมดเห็นไม่หมดพระอนาคาก็เห็นเพียงอริยมรรคสามอริยผลสาม อริยมรรคจิตสี่และผลจิตสี่ มรรคจิตสี่ผลจิตสี่วิมุตติจิตมีจิตเดียว เนี่ยมันรวมกันอย่างนั้น พระไตรปิฎกเหมือนกันแหละ เมื่อเรียนแล้วก็สามปิฎก เมื่อปฐมสัญญาก็ วินัยปิฎก สุตตปิฎกอภิธรรมปิฎก ถ้านามธรรมแล้วก็ปิฎกปัจจุบัน นี่ ศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์วิมุตติขันธ์วิมุตติญาณขันธ์น่ะเกิดกับจิต ทีนี้อริยมรรคสี่อริยผลสี่ก็ไปรวมที่ ธรรมขันธ์เองธรรมขันธ์ก็มีห้า ขันธภาวะก็มีห้านี่ ขันธ์ของกิเลสไม่เอาไว้มันเอาไป กิเลสนิพพาน ขันธ์ของกิเลสก็นิพพานธาตุของกิเลสนิพพานอัฏฐารธาตุประโยชน์นี่มันธาตุของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปได้มาได้ ยังเป็นอยู่ก็มี เผาไปแล้วก็ยังอยู่นั่นแหละไม่หมด ธาตุของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มีอยู่ทุกกาลทุกสมัย แต่ว่า สัมมาทิฏฐิพุทธธรรมเห็นไม่ถ้วนเห็นแต่แค่โลกีเทวธรรมก็เห็นไม่ถ้วน เห็นไม่ครบอริยมรรคสี่อริยผลสี่ พรหมธรรมก็เห็นแค่รูปฌานสี่รูปฌานสี่ ไม่เห็นอริยมรรคสี่อริยผลสี่ไม่เห็นเลย นั่นแหละเข้าอริยมรรคสี่อริยผลสี่แต่เห็นสุดทาง เห็นทางโลกียธรรมมี ปริยัติธรรมมีปฏิบัติธรรมมีปฏิบัติธรรมมี นี่ พุทธศาสนาเป็นผู้ไม่ตายผู้ไม่เกิด ธรรมศาสนาไม่ตายไม่เกิด สังฆศาสนาไม่ตายไม่เกิดนั่นเป็นตัวธรรมแท้เป็นนิโรธทั้งหมดทางพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นำมาปรากฏอยู่ที่จิตของผู้ปฏิบัตินี่เอง พวกเลือปริญญายังอ้อมอยู่ 8,000 ปีก็มี 80,000 ปีก็มี 5,000 ปีก็มีเคยได้ผ่านมาแล้วไม่แจ้ง ไม่แจ้งอริยมรรคสี่ไม่เหลือผลสี่ไปไม่ได้ ปฏิบัติมันทิ้งปัจจุบันทำมันก็เลยไม่ถูกกัน พระบวชเมืองไทยนี่ปีละ หลายพัน มันลืมออกจากโบสถ์มันลืมซะ มนุษยธรรมไม่เอามาใช้เทวธรรมไม่เอามาใช้พรหมธรรมไม่เอามาใช้ มันจะข้ามพระโสดาสกิทาคานาคาไปได้หรือ เข้ายักษ์สีไม่ได้เข้ายักษ์ผลสีไม่ได้ต้องผ่าน ร่างกายต้องผ่านปู่กับย่าตากับยายมารดาบิดาดินน้ำไฟลมนี่ต้องผ่านทางนี้ แต่ส่วนสมาธิบุญธรรมทำเอาเอง มิจฉาทิฏฐิก็ทำเอาเอง มนุษย์สมบัติทำเอาเอง สวรรค์สมบัติทำเอาเอง พ่อแม่ทำให้ไม่ได้ปู่ย่าตาทำไม่ได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทำให้ไม่ได้เพียงแต่บอกทางให้พอละ บอกทางก็ทางที่มรรคแปดให้ สวรรค์ใครสร้าง สัตว์สร้างเอาเอง นรกใครสร้างสัตว์สร้างเอาเอง เราไม่สร้างมันนี้นรกอ่ะ มิจฉาทิฏฐิแล้วสร้างเอาเอง สมาธิก็สร้างเอาเอง นามธรรมมันสร้างขึ้นมาจากมโนภาพ
เจ้าค่ะนมัสการขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงปู่เจ้าค่ะอีกท่านหนึ่งได้เขียนว่าอย่างนี้เจ้าค่ะบอกว่า จะกำหนดจิตอย่างไรจึงจะควบคุมอกุศลไว้ได้ทั้งวันซึ่งลูกคงเข้าใจว่าท่านผู้ถามหมายถึงว่าจะไม่ให้อกุศลออกมา วุ่นวายอะไรนี่แหละเจ้าค่ะ
สมาธินั่งปัจจุบันน่ะกายกรรมมันไม่ได้ทำบาปทำกรรมไม่ได้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ไม่ผิดเป็นในกรรมนี่สมาธิวจีกรรม มันพูดแต่เรื่องธรรมะไม่ได้พูดโปรยประโยชน์โปรยประโยชน์ผู้อื่นไม่ได้พูดเท็จ สัมมาวาจามีสี่ สมาธิมโนกรรมมีสี่มีสามเป็นสามเป็น10นะกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามเนี่ย สิบสิบ สิบสี่ก็สมาธิ10สมาธิก็10ปัญญาก็10ทางฝ่ายกุศลนะ ทางมิจฉาทิฏฐิ กายกรรมก็10วจีกรรมมโนกรรม10นี่ สมาธิมีที่ไหนกับมิจฉาอาชีวะมีที่นั่น สมาธิมีที่ไหนสมาอาชีวะก็มีที่นั่นมีพร้อมกันกับจิตเดียวแหละ เนี่ยถ้าขาดปัจจุบันไม่รู้ว่าไม่รู้จะทำเขาเกิดที่ไหน มันเกิดไม่มันมีพ่อมีแม่อะไรนี่โอปาติกานี่มนุษย์ธรรมอ่ะ เทวธรรมก็ลอยเกิดอ่ะ ไม่ได้เกิดในท้องในไส้อ่ะ มันเกิดกับจิตเฉยๆอ่ะ <laughs> มนุษย์ธรรมชั้นในมันเกิดหาพ่อแม่ปู่ย่าตายายเบอร์อะไรล่ะ มันมีดินน้ำไฟลมรอบๆแล้วมันก็เกิดเอาเองไง
เจ้าค่ะนมัสการขอบพระคุณเจ้าค่ะท่านเดียวกันนี้ได้เขียนข้อต่อไป นมัสการถามว่าจิตที่เป็นโสดาบันนั้นจะควบคุมอย่างไรเจ้าคะ
ศีลห้าสมุจเฉทน่ะจำง่าย ศีลห้ามันจะสัมปทานอ่ะศีลห้ามันเต็มตาหูจมูกลิ้นกายใจเลย ปาณาติบาตสมุจเฉทอทินนากาเมมุสาสุรา สมุจเฉทเลยสมุจเฉทจากตาหูจมูกลิ้นกายใจเลยนั่นแหละศีลไม่สัมปทานนั่นแหละศีลพระโสดา ศีลแปดสมุจเฉทศีลอนาคา ศีล10สมุจเฉทศีลสามเณรอรหันต์นะ แต่ว่าเราทำไมไม่เป็นเณรอรหันต์ล่ะ เป็นไม่ได้มันมีกิเลส นามรูปมันก็เป็นธรรมไปหมด จิตเป็นธรรมเจตสิกเป็นธรรมรูปเป็นธรรมนิพพานก็ธรรมนิพพานธรรม แน่ จิตธรรมะ เจตสิกธรรมะรูปธรรมะ นิพพานธรรมมีสี่นะสามปิฎกไปรวมกันแน่นะ แล้วใครจะไปเป็น ใครจะเป็นเณรอรหันต์ใครจะเป็นพระอรหันต์ ใครจะเป็นโสดาสกิทาคามันไม่มีใครสมมุติออกมารับมีแต่วิมุตติอย่างเดียวกัน โสดาเขาก็มีวิมุตติ ทั้งโยชน์สามวิมุตติ อนาคาทั้งโยชน์ห้าวิมุตติ พระอรหันต์ทั้งโยชน์ ห้าเบื้องบนวิมุตติอนุสัยห้าเบื้องบนวิมุตตินะ อาสวะสี่วิมุตติไป ทั้งโยชน์10วิมุตติไปอนุสัย7วิมุตติไปนั่นแหละ เป็นอย่างนั้นแหละตัววิมุตติได้มันไม่มีตัวมีตนมันมีดินน้ำไฟลมมันมีผมขนเล็บฟันหนัง แต่มันเป็นนิโรธมันไม่เกิดไม่ตาย ไม่เหมือน มรรคสัจไม่เหมือนสมุทัยสัจไม่เป็นทุกขสัจไม่เหมือนมรรคสัจ อันนี้มีนามรูปประกอบ มีเกิดดับไม่ใช่เกิดตาย ถ้ามีกามสัจเกิดตายรูปสัจก็เกิดตายอรูปสัจเกิดตาย กามภพมันประกอบด้วยสัตว์มันจะเกิดตายรูปภพประกอบด้วยสัตว์จะเกิดตายอรูปภพประกอบด้วยสัตว์จะเกิดตาย ส่วนอินวัตถีและผลสีนี่ ประกอบด้วยธรรมมันจึงเกิดดับไม่เกิดตายแน่มันต่างกันตรงนี้อ่านพระไตรปิฎกไม่เชื่อกันนะ อาจจะสิบเที่ยวว่าเที่ยวพันเที่ยวทำไม่มียานไม่พ้นหรอกไม่พ้นสงสัยหรอก อนุสัยมันตามนอนกับจิตอวิชชานุสัยอวิชชาสัญญาก็ตามจิต อวิชชาสวะก็ตามจิตโน่นแหละไปดับกันที่จิตแหละอวิชชา วิชาเกิดกับจิตนั่นแหละพบกันกับจิตนั่นแหละ วิชาอยู่ที่จิตโน่น ไม่ใช่อยู่ที่เนื้อที่หนังนี่ พวกนี้มันฉลาด อวิชชาวิชานี่ สนามมันอยู่ที่จิต ไอ้สนามโลกโลกนี่โลกียธรรมเนี่ยเอาผมขนเล็บฟันหนังเป็นพยาน เอาเนื้อเอาหนังเป็นพยานมันจะก่อยวนไปวนมากิเลสกรรมวิบากมันอยู่ที่นี่ พอไปทักจิตมันเป็นมีบูดโบด กิเลสกรรมวิบากไม่มี แต่ว่า มีข้อแม้อยู่ว่า เมื่อกรรมโลกีล่ะกรรมดำดับแล้วกรรมขาวก็ดับไหมดับ โลกุตระมีไหม มีกรรมไม่ดำไม่ขาวเนี่ยโลกุตระธรรมอรหันต์น่ะรับรองกันเท่านั้นนะกรรมไม่เกิดไม่ตาย กรรมไม่ดำไม่ขาว ใช่ไหม กรรมไม่ดำไม่ขาวมีถึงโลกุตระธรรมมี ถ้าปัจจุบันรู้กรรมไม่ดำไม่ขาวเห็นรู้เห็นด้วย ปัจเจกพุทธะก็รู้เห็นด้วย สาวกพุทธะก็รู้เห็นด้วยรู้ว่ากรรมไม่ดำไม่ขาวคือโลกุตตรกรรม กรรมไม่เกิดไม่ตาย ไม่เหมือนโลกียธรรม นี่ ถ้าผู้มีญาณมีอริยมรรคญาณขั้นที่สี่อริยผลญาณขั้นที่สี่แล้วก็ ไม่ต้องถามก็รู้แล้ว พอฟังเทศก็รู้แล้วที่ฟังเทศพระพุทธเจ้าบรรลุไปทีละ500ทีละ1,000คนน่ะ เพราะฟังปัจจุบันนั่นเอง นั่นแหละ ผ่านมนุษยธรรมผ่านเทวธรรมผ่านพรหมธรรมผ่านริวัติผ่านริผลสี่ไม่เกิดไม่ตาย ไม่ดำไม่ขาว นั่นแหละ พวกเด็กปิฎกเนี่ยงมงาย เป็นว่าจับเจ้าไปลานมันเจ้ากระดาษมั่ง เหมือนหนูกับผ้า เหมือนหนูอยู่ตามในบ้านโลกเมืองโลกนี่แหละ โลกียธรรมมันไม่พ้นไม่พ้นกรรมดำกรรมขาว ไม่พ้นเกิดไม่พ้นตาย พอไปถึงโลกุตตรธรรมแล้ว มันมีจะเกิดดับ กับไม่เกิดไม่ดับนะ